แล้วเขาตัวเขาหล่อเชื้อให้ตายใจ
แต่ว่าปอบมาเลยยาย
บ่แล้ว
เขาหุบหักนึงเนาะ
เขาเขาเขาบอกเขาบอกพวกเขาหีว่าเขาเฒ่าแล้วให้อยู่ตรงเฒ่า อยู่มอมอแม่แม่ บ่ได้เจ็บโตเจ็บใจ
มันเจนมัน คือจะสังเข่าได้
เอามาปลูกกลางที่วัดบางที่
กระบางปิ้งก็น้ำยังอ่อนอยู่ที่ใจโอกากน้ำยังหนาวอยู่ จะซ้ำเติมคนนี่
ในเมื่อเราเตือนแล้วไม่ฟัง
จะเตือนไปตอนไหน
โอ้ยเขาบอกเจ้าตลอดแต่พอใจเอ้ยว่าให้เจ้าอยู่ เฮาน่ะเฒ่าแล้วให้เฮาอยู่ให้ให้ให้อยู่แบบสมเฒ่า อย่าไปแลนน้ำเขาแลนบ่ทันเขาดอก ความคิดคนรุ่นใหม่น่ะ
คอยจะรุ่นไม่ได้ย่าย
น้ำ เห็นบ่น้ำใสๆนั่นน้ำร้อนปลาปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายเขาว่าน่ะคือบ่ เขาหลอกให้เจ้าตายใจ คอยบอกเจ้าแล้วบอกแล้วเตือนแล้วน้องปอไม่ฟัง โอเคบ่
นี่แม่ว่าแพ้รักมันจะลองยังเหมือน เมื่อกินน้ำตา
เมื่อกินน้ำตา
จึงรู้ค่าของคำเตือนแม่
จึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ บอกแล้วว่า เขาเอ้ยให้อยู่สมเขาเด้อ
เท่าจริงใจอีหลี ศูนย์แท้ กินมาโล่งแล้ว กินข้าวพ่อมันมีแห้งนะคะ
ไปไปกินเขา เออ เออ
กินว่าแสบดอกตัวนี้น่าจะกิน แต่มาหลักทายฉันนั่งหลังน่ะ ด่าล่าบอก
โอ้ยก็ให้ทายแหน่ตั่ว
ตักน้ำกินก่อน
ไผนี่ บ่แม่นคนธรรมดาเดะ
เป็นอย่างข่อยบินได้บอก
บ่แม่น บ่ยังบ่รู้จักเจ้าของอยู่ติ
เอา
ป๊าด
เราต้องกินฟักด้วยนะคะตักใส่ไก่ไม่ได้เดี๋ยวแม่ครัวด่า
เออ <laughs> ยามแม่เหลียวมาจั่งว่า
งานบอยู่กับตาเอาแต่ตอนไก่กันแล้ว
<laughs> ศีล
ได้สิกินข้าวแสบมาแสบอ๋อ
โอ๊ย แซ่บคือเก่ามันนั่นล่ะ
เกียท้องทองหัว เป็นเปล่าตายไม่ปล่อยใส่ มาร้องเพลงกันบ้าง
บรรยากาศครับผมตลาด กิมซ่าครับ เคยมาทำการแสดงแล้วครั้งหนึ่งครับมาครั้งที่สองครับหม้องนี้ เป็นครั้งที่สองสำหรับฤดูกาลนี้ กิมซ่า ครับ มาเป็นเทื่อที่สอง โอ้ยหม้องเสียบเลยติแม่
ไปดอก กินข้าวได้กับกินว่าแสบ
เอาเอา คือบ่หาซื้อแนวกินมากิน
กินข้าวเพิ่มตา
โอ้ย ตะลิโตนชาติแท้ผู้ปอ
อุ้ยแพ้ปลอบใจขอยจักเจียบไม่ใช่หลอด
โอ้ยเนาะ
มีคนซ้ำเติม อย่ามาอย่างนี้
หาหม้องเหี่ยว
ด่าเหมือนเมีย ว่าไงแม่ปวดเงี้ยวเหรอ
เมื่อว่าซั่นล่ะ
ปุ่น
<laughs> ว่าละตัว
แล้วก็ไปผุดคางรถพอดีปุ่น
แม่ก็ว่าสิไป
นั่นล่ะยังพบคนเห็น ทางรถพอดีคุณแม่มองมันมันกำแพงคุณ จะพ่อหอของน้ำดอกตอนนี้ล่ะ เงี้ยวจะออกมา
ฮะ เนี่ย
เข้าหาหมดเงี้ยว
ไป
แถมได้ แค่ของกินเขาก็แสบแล้ว
โอ้
ซิมเบอร์ก่อน อันนี้คือแม่ครัวเฮ็ดบ่แสบเด้อ แต่ฉันซิมแล้วคือบ่เฮ็ดบ่แสบ
กันครูปอซีเบิ่งแล้วบ่แซ่บแม่นบ่ไปครัวเฮ็ดบ่แซ่บ <laughs>
เดี๋ยวมันหกเลย
แม่ เขาเสียใจหลายแม่
เดี๋ยวมันหกเลย
แม่เขาเสียใจหลาย
เดี๋ยวฟังเอามาตลอดมาหลายอยู่เนี่ย
มันบ่ขาด สวัสดีค่ะเต้ง มาบอกน้ำแข็งเนาะ
เอา ว่ามันบัดดีพอ
คือข้อมาตัดหนาเขาเดี๋ยวมัน
เปลี่ยน
โอ้นี่ครูปอบัดนี้กินบัดนี้
กิน
เออ
ไปแล้ว
กิน เขาสิมาขากำไรนะบัดนี้
คือข้อมาตัดหนา
คือแจกวะ เขาสั่งขอคืน
หา หาใบห้าบาท
เออเอาคืนค่ะเอาอันนี้มา
ซ่อนแถมซ่อน
มา นี่ดีปะ
หาใบแถมซ่อน
โอเค
เออห้าบาทอีก
แค่ห้าบาทอันนั้นเท่าไหร่สามใบห้าบาท
เออ
อันนี้ห้าใบห้าบาทแถมซ่อน
โอเค
อ่า
แอมก่อน
คือบ่
คือ มันมาแสบให้ มันเป็นเท่าอกหักวะมันเขาว่าแสบ
<laughs>
มันปวดตายเหรอ
เอ้ากูหัวเลยว่ากูโป้อกหัก เนี่ย
แบ่งลาบออกมากิน
แต่ว่ามาข่อย
ไม่ใช่ล่ะ
ตั้งไหน
อันนี้ถุงลาบมาแบ่งออกมากิน
ไม่ใช่ล่ะ
หาเธอเราพบหา
พี่น้องถ้าเรากินดีไปแล้วก็มันจะโปะนะคะขอกันไม่กินหนาบ๊ายบายค่ะ
เออ ยันโปะ
โอ้หอดหอด อ่าบ่เนี่ย
มา
มาส่งเราค่ะแล้ว
คุณไม่ลาบ
แบ่งไม่หรอ
ทำแรงเอาเอง มือไม่อยาก สกปรก บอกน้องๆด้วยใครจะซื้อถ้วยซื้อช้อน
กับเสียบี้ห้าอันห้าบาทแถมช้อน
เออ เออ
แต่ห้ามมากินข้าวครัว
เออ
ฉันโป๊ตอนนี้เลยฉันบอกแดนเซอร์
ข้อยคิดเลยข้อยคิดเลยว่ามันแม่นบ่ซั่นเด้
ห้ามมาตักกับข้าวครัว
ห้าใบห้าบาทแถมช้อน
เออ ห้าใบห้าบาทห้ามมาตัก
ป้าอำนาจก็ยังว่าอันที่หมดคิว
โอ๊ย บี
บัดนี้มีนี่ล่ะหม้องมีคำต่อท้ายน่ะห้ามมาตักกับข้าวครัวนี่ล่ะ
ห้ามมาตักข้าวครัว
อ๋อที่แล้วที่ไปเลย
เออ
มัดปากไว้
แต่บันยาง
ทุกคนยังเลยนี่
โอ๊ย นี่
ตรงนั้นละ
นี่ใครอย่างว่าอีก
เงี้ยเฮาเฮ็ดจังได๋ก็ได้
ครับผมได้ค่ะพี่บี้ห้าใบห้าบาทเดี๋ยวจับให้เลย
เขาค่ายลงสวยเขา
มาใส่ถ้วยแล้วกินซะแล้ว
เอามันบ่นัวก็เลยเฮ็ดให้นัว
<laughs>
บอกแล้วเตือนแล้วบ่ใส่บ่ฟัง
นั่น
มืดไปหรือน้ำทะเลป่ะแม่
บ่ กากคอยสิรุดออก
<laughs> เอามือเนาะ
ย่าดิ
ขี้กากย้อนหยังย้อนข่อยด่า
มือเนาะย้อนกลับไป
เขาตะโล
เขาตะโล
ย้อนกลับมือนี่
โอ้ย
ไม่เป็นของตะโล
แต่สิเอาไปรถไปเนาะเจ้าภาพก็ดี ว่าไปก็ไปเป็นสายให้แหน่ เป็นคลองเป็นคลองเป็นคลองไปแหม
เขาตะโลนะคะ
เฮ้ยไปใส่แบบนี้
อันนี้ที่
บอกว่า
เน่
โอ้ย เอาเด็กน้อยมันดังไฟเฮ็ดหยังกันงอแงๆคือบ่แม่นเด็กน้อยเราบ่โอ้
โอ้เขามาด่าแล้วว่าหันบ่ใช่หนู
เออ
เฮ็ดเป็นธรรมดา
ผู้ใดพม่าบ่คือจั่งใดมาดังไฟอยู่หั้น
ไม่นี่ล่ะ
ดังไฟเฮ็ดกินบ่
เขานอนนี่เฮ็ดนี่เขาหาเก็บขยะหา
อ๋อพวกนี้เก็บขยะบ่ ว่าแม่นพวกพม่า
จรจัดแหม
โอ้ยเนาะ อิเขาก็มีเมียอยู่ตั่วล่ะคนจรจัดก็ดี
เอากันเอง
<laughs> เออเขาไปพ้อกันจั่งใดเอา นั่น อุ้ย ก็เลยต้นชาติเนาะ ชีวิตมนุษย์เรานี่ก็ได้
รถตก เสือโลด
ครับอ่าคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามคลิป ของพ่อหลอดมาเปิด Official นะครับผมขอบคุณมากครับ